I've thought about who really of เราทุ่มเทเพื่อสร้างสิ่งที่ดีขึ้นในโลกนี้โดยการนำอภิตภพันธ์ที่มีคุณภาพยอดเยี่ยมและไม่เหมือนใครมาสู่ตลาดให้โอกาสทางธุรกิจ และสร้างวัฒนธรรมแห่งความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผมเชื่อว่านูสกินประสบความสําเร็จก็เพราะเราได้ความสําคัญแก่อุดมการณ์และได้ส่งผ่านออกไปทั่วโลกด้วยแรงบันดาลใจทั้งหลายที่ทําให้ทั้งผู้ร่วมธุรกิจและบริษัทของเราเองสร้างสารรค์พลังนี้ขึ้นมาความพยายามทั้งหลายนั้นได้รับการสนับสนุนและร่วมมืออย่างดี จะบุคคลนับไม่ถ้วนที่ได้รวมตัวกันขึ้นเป็นพลังแห่งความดีอันน่าทึ่ง Hand. A smile, a laugh. I know I have a heart that's full of love, and this.